สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ ASEAN รายวิชาเศรษฐศาสตร์ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2566
ที่มาและความสำคัญของประชาคมอาเซียนนะครับ เดิมการจัดตั้งกลุ่มประชาคมอาเซียนในครั้งแรกมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจสังคม เพราะแต่ละประเทศมีแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันอย่างมาก การจัดตั้งขึ้นในวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ณ วังสราญรมย์ในกระทรวงต่างประเทศของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีประเทศสมาชิกเริ่มแรกทั้งหมด 5 ประเทศ คือประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ต่อมาบรูไนดารุสสลามได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในวันที่ 8 มกราคม 2527 เวียดนามได้เข้าร่วมเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2538 ลาวและพม่าได้เข้าร่วมเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2540 และกัมพูชาเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2542 ปัจจุบันประชาคมอาเซียนจะมีประเทศทั้งหมด 10 ประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไนดารุสสลาม เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา อาเซียนบวก 3 หมายถึงประเทศสมาชิกสมาคมอาเซียนร่วมกับประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี อาเซียนบวก 6 ได้แก่ประเทศอาเซียนบวก 3 และเพิ่มด้วยประเทศอินโดนีเซีย และเพิ่มด้วยประเทศอินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ โดยมีการรวมตัวเพื่อเจรจาต่อรอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการเจรจาทางการค้า โดยเกี่ยวข้องกับการยกเว้น ยกเลิก หรือลดภาษีระหว่างกลุ่มประเทศคู่ค้า
2. คำขวัญของอาเซียน One Vision One Identity One Community หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม 3. ลักษณะอาเซียน เป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลืองบนพื้นวงกลม สีแดงล้อมรอบไปด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน รวงข้าวสีเหลือง 10 ต้น หมายถึง ความใฝ่ฝันของบรรดาสมาชิกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศ ให้มีอาเซียนที่ผูกพันกันอย่างมีมิตรภาพและเป็นหนึ่งเดียวกัน วงกลมเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงเอกภาพของอาเซียน ตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงิน อยู่ใต้ภาพรวงข้าว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคง สันติภพ เอกภาพ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียน 1. สีแดง หมายถึง ความกล้าหาญและความก้าวหน้า 2. สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ 3. สีน้ำเงิน สันติภาพและความมั่นคง 4. สีเหลือง ความเจริญรุ่งเรือง
อย่าพึ่ง มาช็อปที่ Shopee สิ ถูกชัวร์โหถูกจริง แต่อยากได้หมดนี้เลยอะมีโค้ดลดเพิ่ม 50%ส่งฟรีด้วยนะ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
3 เสาหลักอาเซียน เสาหลักที่ 1 ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน หรือ APSC อาเซียนได้จัดทำแผนงานการจัดตั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาคอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ช่วยกันแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติวิธี โดยการมีกฎเกณฑ์ค่านิยมและแนวทางการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน การมีประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนจะส่งผลดีหลายด้านได้แก่ ช่วยเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ช่วยให้เกิดความร่วมมือเพื่อแก้ปัญหาภัยคุกคามความมั่นคง เช่น การก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด และการค้ามนุษย์ เป็นต้น ช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาค เช่น ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน ช่วยเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันและจัดการภัยพิบัติและภัยธรรมชาติ ช่วยส่งเสริมให้ผู้นำประเทศสมาชิกบริหารประเทศด้วยความโปร่งใส ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งกับมิตรประเทศ
เสาหลักที่ 2 ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC อาเซียนได้จัดทำแผนงานการจัดตั้งสมาคม เศรษฐกิจอาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้อาเซียน เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน มีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการเงินทุน ลงทุนและแรงงานอย่างเสรี โดยมีการวางแผนไว้ว่าต้องทำให้เสร็จภายในปี พ.ศ. 2558 นี้ 4 เรื่องด้วยกันคือ 1. การเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน 2. การเป็นภูมิภาคที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง 3. การเป็นภูมิภาคที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เท่าเทียมกัน 4. การเป็นภูมิภาคที่มีการบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก การมีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะส่งผลดีทางเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ ในอาเซียนได้แก่ เป็นการตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน เท่ากับเปิดโอกาสให้การเข้าถึงตลาดเดียวที่มีประชากรประมาณ 573.9 ล้านคน การเปิดเสรีการเคลื่อนย้ายเงินทุน การลงทุนและแรงงาน ย่อมเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงปัจจัยการผลิต แรงงานราคาถูก และทรัพยากรที่สมบูรณ์ของแต่ละประเทศต่างๆในอาเซียน ขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของอาเซียนจะเพิ่มขึ้น สามารถแข่งขันกับประเทศนอกภูมิภาคได้ การพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันและช่วยลดปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประเทศอาเซียน
ส่งฟรีทุกวันส่งฟรีทั่วไทยที่ลาซาด้าที่ ลาซาด้าเก็บคูปองได้ทุกคนเก็บคูปองได้
ส่งฟรีทั่วไทยช็อปเลย ถึง 31 ธันวาคมนี้
เสาหลักที่ 3 ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน หรือ ASCC อาเซียนได้จัดทำแผนงานการจัดตั้งประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ของอาเซียน ที่มีประชากรอาเซียนเป็นศูนย์กลางและมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี เป็นสังคมที่เอื้ออาทรและแบ่งปัน ลดช่องว่างทางการพัฒนา รวมทั้งส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันอย่างยั่งยืน การมีประชาคมสังคม และวัฒนธรรมอาเซียน ส่งผลดีต่อประชาคมอาเซียน อาทิ ช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตและการเข้าใจวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ทำให้เกิดความเข้าใจและความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันมากขึ้น ส่งผลดีในการสร้างความเป็นเอกภาพในภูมิภาคและความร่วมมือ ทุกประเทศได้ประโยชน์ร่วมกันมากขึ้น จากการแบ่งปัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มากกว่าที่จะแข่งขันกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย รวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ